Hello everyone, welcome back to English Online Class with me, Teacher Nook. How are you today? ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง Phonics Phonics ซึ่งจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เล่ม Student Book. Students, open your student book on page 36. นักเรียนเปิดหนังสือ Let's go เล่ม Student Book ในหน้าที่ 36 เลยค่ะ เช่นเคยคุณครูถามว่า What is phonics? Phonics คือวิธีการเรียนอ่านเขียนและออกเสียงภาษาอังกฤษ โดยใช้หลักการถอดรหัสเสียงและการผสมเสียงตัวอักษร A ถึง C ทั้ง 26 ตัวสำหรับวันนี้เสียงที่เราจะเรียนกันก็คือ A E A I แล้วก็ A Y แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันคุณครูมีวิดีโอการออกเสียงคำศัพท์ในแต่ละคำศัพท์มาให้นักเรียนฟังกันค่ะ Listen carefully, look and remember.
Page 36. Let's read. A. Listen, point, and say.
A E A Game Make A I A Paint Rain A Y A Play Today.
Listen again.
Page 36. Let's read. A. Listen, point, and say.
A E A Game Make A I A Paint Rain A Y A Play Today.
มีคำว่า A E A A I A A Y A ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยถูกไหมคะเรามาดูคำศัพท์ในแต่ละคำศัพท์กันเลย A game แปลว่าเกม G A M E game คำต่อมา make make แปลว่าทำหรือว่าสร้างนั่นเอง The next one, paint paint ก็คือระบายสีหรือว่าทาสี rain rain แปลว่าฝน play play แปลว่าเล่น Today today แปลว่าวันนี้ นักเรียนจะเห็นใช่ไหมว่าการออกเสียงในแต่ละตัวทั้ง 3 ตัวนี้ A E A I และก็ A Y จะออกเสียง A เหมือนกัน แต่หลักการเขียนเมื่อเราเขียนในคำศัพท์มันจะเขียนไม่เหมือนกันถูกไหมคะ แต่การอ่านออกเสียงก็อ่านเหมือนกัน ค่ะคุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนฟังกันค่ะ Listen together.
Page 36. B. Listen, point, and chant. The long A phonics chant.
Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave. Play today,
Paint the rain, make a cake, paint a wave.
Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave. Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave.
Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave. Play today, paint the rain, make a cake, paint a wave.
ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลย Students, open your workbook on page 34 นักเรียนเปิดหนังสือ Let's Go ในเล่ม Workbook ในหน้าที่ 34 นะคะ A. Trace and match เขาให้เราโยงภาพใช่ไหมเอ่ย โยงคำแล้วก็ให้ match กับรูปภาพ match กับคำศัพท์นั่นเอง Number one game ถูกไหม ฉะนั้นเขาลากจากภาพที่ 1 ไป AE แล้วก็โยงไปที่ game นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ดูข้อที่ 2 เขาทำอะไรอยู่เอ่ย ระบายสีใช่ไหมต้องเป็น paint paint ฉะนั้นต้องเป็น AI นักเรียนก็ลากลงไปที่ AI ซึ่งการลากเส้นนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เส้นมันตรง จะได้ไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา จาก AI ก็ไป paint ต่อไป ข้อที่ 3 play play ที่แปลว่าเล่นนั่นเอง AY นักเรียนก็ลากลงไปที่ AY จาก AY ก็ไปที่ play อันต่อไป rain rain ที่แปลว่าฝน R A I N ฉะนั้นเป็น A I ถูกไหม นักเรียนก็ลากขึ้นไป จาก A I ก็ไปที่คำว่า rain ต่อไป today เป็นปฏิทินถูกไหมคะ today วันนี้ เป็น AY นักเรียนก็ลากเส้นลงไป นักเรียนลากไปคำศัพท์ที่ 1 ก็คือ today นั่นเอง The last one make M A K E make A E ถูกไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ลากขึ้นไปที่ A E เลย แล้วก็จาก A E ไปที่ make อ่านได้ไหมเอ่ย การลากเส้นนักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนจะได้ลากเป็นเส้นตรง ไม่เบี้ยวๆเหมือนของคุณครูมาดู exercise B find and write ให้หาคำศัพท์ แล้วก็ให้เขียนคำศัพท์ลงไป ข้อแรกเป็น AE ถูกไหม มีคำว่า game กับคำว่า make โอเค number two AI AI คือ rain กับ paint โอเค the last one ตัว AY มีคำว่า today ที่แปลว่าวันนี้ อีกคำหนึ่งก็คือ play P L A Y play ก็แปลว่าเล่น ค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือ phonics เสียง A ถูกไหม เสียง A E A I แล้วก็ A Y แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ มีคำว่า today คำว่า rain คำว่า game paint make play ครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวน แล้วก็ไปดูการออกเสียงในแต่ละคำศัพท์ไว้ด้วยนะคะ ส่วนการส่งแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถส่งให้คุณครูเป็นรูปภาพแนบรูปภาพ ในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจหรือนักเรียนสงสัย นักเรียนสามารถถ่ายภาพ แล้วก็แนบไฟล์รูปภาพมาใน School Bright ซึ่งครูจะเปิดช่องให้นักเรียนส่งแบบฝึกหัดในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจตามบทต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time. Bye bye.